สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆที่เราเห็นอยู่ตรงนู้นนะครับเราประเทศสวีเดนนะครับ ตอนนี้ผมก็นั่งเรือ เฟอร์รี่ขนาดใหญ่นะครับ จะข้ามไปที่โปแลนด์นะครับเพื่อนๆดูดูเรือที่สวนกันมานะครับ อ่า สวยงามนะครับตอนนี้เราลมเย็นนะครับลมเย็นอากาศดีแล้วอากาศดีมากเลย เดี๋ยวเพื่อนๆดูทางฝั่งซ้ายมือครับ ไอ้ยาพระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับกำลังจะตกดิน สวยงามครับ ก็สุดยอดนะครับเราก็ได้มาเที่ยวแล้วอากาศดีด้วยนะครับแล้วก็คนน้อย เรือนี่คนน้อยมากนะครับ นั่งสบายๆครับเพื่อนๆดู ดูเรือเฟอร์รี่วิ่งข้ามฟากจาก ประเทศสวีเดนนะครับ ท่าเรือที่เราออกจากสวีเดนนี้ไน ไนนาชิมนะครับไนนาชิม แล้วเราจะไปที่โปแลนด์ที่ท่ากระดังนะครับ กระดัง โดยนั่งเรือข้ามประเทศนะครับซึ่ง ซึ่งผมว่าครั้งแรกนะครับที่เคยข้ามเรือ นั่งเรือข้ามประเทศเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นรถไฟเครื่องบินใช่ไหมฮะเรือนี้เพิ่งจะครั้งแรกในชีวิตเลย เพื่อนๆดูน้ำดำลึกเลยนะครับทะเลลึกมาก ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ ก็สวยงามก็ฝาก ภาพธรรมชาติให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เราก็ โอกาสมีน้อยนะครับที่จะมา ได้ชมแบบนี้นะครับ เพื่อนๆดู แต่ผมให้เพื่อนๆดู หายากมากนะครับเพื่อนๆที่จะ ได้ข้ามฟากกับเรือ ขนาดใหญ่อย่างนี้นะครับ สั่นหน่อยนะครับเพื่อนๆพอดีเรือวิ่งแล้วมันสั่น แต่เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าความใหญ่โตของ เนี่ยดูเครื่องเรือเลยครับวิ่งเร็วมาก ลำใหญ่เลยนะครับ ฝั่งโน้นก็สวีเดน ไน ไนนาซิมนะครับไนไนนาซิม เราจะเข้าโปแลนด์ที่เมืองกระดังนะครับ อดใจไม่ไหวครับวิวสวยๆนะครับแล้ว นานๆเราจะได้วิ่งทะเลน้ำลึกสักทีนะครับก็ เอาภาพสวยๆงามๆมาฝากเพื่อนๆครับ เมฆบังพระอาทิตย์แล้วนะครับอืม ผมอยู่ท้ายเรือเลยนะครับ <laughs> ได้นั่งท้ายเรือเลยครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตาม ช่อง Phra Somdej พลังงานที่สามนะครับขอบคุณมากเลยเพื่อนๆ ติดตามแล้วก็เราเราก็จะมีสิ่งดีๆให้เพื่อนๆนะครับ ตามช่องของผมเลยนะครับ Phra Somdej พลังงานที่สามครับมีแต่พระสวยๆนั่นเลยนะครับเพื่อนๆลองดูแล้ว เพื่อนๆก็จะรัก Phra Somdej นะครับแล้วก็จะชอบ Phra Somdej สวยงามคุณค่าลึกซึ้งนะครับ Phra Somdej เออผมเอามาองค์นึง อ่ะเดี๋ยวโชว์เพื่อนๆดีกว่า Phra Somdej Go to ยุโรปนะครับ เดี๋ยวก่อน เอาองค์ไหนมาเพื่อนๆดู เช็ดให้เงาอ่ะ นี่ครับ พิมพ์เลยครับพิมพ์ไกเซอร์นะครับ พิมพ์ไกเซอร์ชัดหรือเปล่าไม่รู้ผมมองไม่เห็นหรอกโฟกัสไม่ถูก อ้าวพิมพ์ไกเซอร์มานะครับ อากาศก็เย็นมากครับ กลางทะเลแล้วก็เย็นแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายสวยๆอีกนะครับพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวออกมาถ่ายสวยๆดีกว่า วันนี้ ต้องลาไปก่อนนะครับขอให้เพื่อนมีสุขภาพแข็งแรงมีมันได้ใช้ทุกคนนะครับ ท่องเที่ยวกันอย่างความสุขสนุกสนานนะครับ วันนี้ขอให้เพื่อนๆมีความ โชคดีมีสุขภาพดีมีไม่ได้ใช้ทุกคนครับวันนี้สวัสดีครับ